วันนี้เรามีเรื่องเออน่าสนใจมากๆ มาคุยกันค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับหัวใจของเครื่องชงกาแฟเชิงพาณิชย์เลย
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ นั่นก็คือหม้อต้มทองแดงที่เราคุ้นเคยกันดี แต่คำถามก็คือ เอ๊ะ ถึงเวลาที่ stainless steel จะมาแทนที่หรือยัง หรือว่าทองแดงก็ยังมีดีอยู่
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาดูกันจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยว่าจริง ๆ แล้วข้อดีข้อเสียมันต่างกันยังไง
ค่ะ โดยเฉพาะถ้าเทียบกับ stainless steel นะ ทั้งเรื่องประสิทธิภาพ ความทนทาน การดูแลรักษาพวกนี้กระทบทั้งคุณภาพกาแฟ ทั้งต้นทุนร้านเลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเด่นแบบคลาสสิกสิกของทองแดงก่อนเลยค่ะ ได้ยินมาตลอดว่านำความร้อนดีกว่าสแตนเลสมาก ๆ อันนี้จริงไหมครับ แล้วมันส่งผลยังไงกับการใช้งานจริง ๆ บ้างคะ
จริงครับ อันนี้จริงแท้แน่นอนเลยนะ ทองแดงเนี่ยนำความร้อนได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ค่าการนำความร้อนมันอยู่ประมาณ สี่ร้อยหนึ่ง วัตต์ต่อเมตรเคลวิน
โห
เทียบกับสเตนเลสเกรดดีๆ นะครับ ยังไม่ถึง ยี่สิบ เลย
ต่างกันเยอะมากนะคะ ยี่สิบ เท่าเลย
อ๋อ ร้อนเร็ว
แล้วพอเราชงกาแฟไปหนึ่งช็อต อุณหภูมิมันตกใช่ไหมครับ มันก็ฟื้นตัวกลับมาเร็วมากด้วย
อืม ก็คือลดเวลารอของบาริสต้าได้ เหมาะกับร้านที่ลูกค้าเยอะๆ ชงต่อเนื่อง
ถูกต้องครับ เหมาะกับร้านที่แบบว่าต้องการปริมาณชงสูงสุด ชั่วโมงเร่งด่วนนี้เห็นผลชัดเลย
เข้าใจเรื่องร้อนเร็วฟื้นตัวไวแล้วค่ะ แล้วมีอีกเรื่องที่ได้ยินบ่อยๆ คือ มันกักเก็บความร้อนได้ดีด้วย อันนี้มันคืออะไรคะ ต่างจากนำความร้อนเร็วยังไง
อันนั้นเป็นอีกคุณสมบัติหนึ่ง เรียกว่า thermal mass หรือความจุความร้อน คือทองแดงมันเหมือนกักเก็บพลังงานความร้อนไว้ได้ดี
เหมือนหม้อดินเผาอะไรแบบนั้นไหมคะ
คล้ายๆครับประมาณนั้นเลย คือพอมีมวลเยอะมันก็เก็บความร้อนได้นานกว่า ช่วยรักษาอุณหภูมิให้มันค่อนข้างจะคงที่
อืม
แต่แต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าในเครื่องรุ่นใหม่ๆเนี่ยความเสถียรจริง ๆ ของอุณหภูมิน้ำร้อนที่ออกมาเนี่ยมันมาจากระบบควบคุมที่เรียกว่า พี ไอ ดี มากกว่า
พี ไอ ดี ที่เป็นตัวควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัวนั้นมันจะคอยสั่งเปิดปิดตัวทำความร้อนอย่างแม่นยำเลย คือวัสดุหม้อต้มไม่ว่าจะเป็นทองแดงหรือสแตนเลสเนี่ย มันแค่ช่วยให้ระบบ พี ไอ ดี ตอบสนองได้เร็วขึ้นเท่านั้นเองครับ ไม่ใช่ปัจจัยหลักเรื่องความเสถียรโดยตรงแล้วในยุคนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือ พี ไอ ดี สำคัญกว่าเรื่องวัสดุในแง่ความเสถียร
ใช่ครับในเครื่องรุ่นใหม่ๆนะครับ
มีอีกประเด็นหนึ่งค่ะ ที่ผู้ผลิตบางทีก็ใช้เป็นจุดขาย คือบอกว่าทองแดงเนี่ยมีฤทธิ์ต้านจุลินทรีย์ อันนี้จริงไหมคะ แล้วมันสำคัญมากน้อยแค่ไหนในหม้อต้มกาแฟ
อ๋อ เรื่องต้านจุลินทรีย์อันนี้เป็นคุณสมบัติธรรมชาติของทองแดงจริง ๆ ครับ มีงานวิจัยรองรับ แต่ถ้าถามว่ามันจำเป็นไหม หรือมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนในบริบทของหม้อต้มกาแฟเนี่ย เอ่อ อาจจะไม่มากอย่างที่คิดครับ
ทำไมล่ะคะ
ครับ เพราะว่าอุณหภูมิในหม้อต้มมันสูงมากอยู่แล้วครับ ตอนชงกาแฟก็ แปดสิบแปดถึงเก้าสิบห้า องศาเซลเซียสใช่ไหมครับ ตอนทำไอน้ำนี่ขึ้นไป หนึ่ง ร้อยสิบเจ็ดถึงร้อยยี่สิบสอง องศาเลย
ร้อนมาก
ครับ ซึ่งความร้อนระดับนี้มันก็เพียงพอจะฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียส่วนใหญ่ได้อยู่แล้ว ก็เลยอาจจะมองเป็นข้อดีเสริมมากกว่า ไม่ใช่ปัจจัยหลักในการเลือกครับ
โอเคค่ะ พอเห็นภาพข้อดีของทองแดงแล้ว ทีนี้ลองมาเทียบกับคู่แข่งอย่าง Stainless Steel บ้างดีกว่าค่ะ เรื่องความทนทานล่ะคะ ทองแดงที่เห็นใช้ไปนานๆ มันจะมีคราบเขียวๆ ที่เรียกว่า patina ส่วน Stainless จะดูเงาๆ ใหม่ๆ ตลอด
ตัว patina หรือคราบเขียวๆที่เห็นบนทองแดงเก่าๆเนี่ยจริงๆ มันคือชั้นออกไซด์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ซึ่งมันช่วยปกป้องเนื้อทองแดงข้างในได้ระดับหนึ่งนะ
อ๋อ มันเป็นการป้องกันตัวเองเหรอคะ
คล้ายๆ อย่างนั้นครับ แต่ถ้าพูดถึงความทนทานโดยรวม โดยเฉพาะการทนต่อสารเคมี ทนต่อการเกิดสนิม หรือการผุกร่อนเนี่ย ต้องยอมรับว่า stainless steel โดยเฉพาะเกรดดีๆ อย่าง สามหนึ่งหก แอล เนี่ยเหนือกว่าครับ ทนทานกว่ามาก
แล้วปัญหาคลาสสิกเลยค่ะ เรื่องตะกรันที่เป็นคราบขาวๆเกาะในหม้อต้ม วัสดุไหนรับมือกับเรื่องนี้ได้ดีกว่ากันคะ
อันนี้ประเด็นสำคัญเลยครับ ตะกรันหรือ lime scale เนี่ยมันคือคราบหินปูนจากแร่ธาตุในน้ำใช่ไหมครับ มันสะสมตัวเมื่อน้ำโดนความร้อน ต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นได้กับทุกวัสดุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองแดงหรือสแตนเลสขึ้นอยู่กับคุณภาพน้ำเป็นหลักเลย
อ้าวไม่ใช่ว่าทองแดงเป็นตะกรันง่ายกว่าเหรอคะ
ไม่จำเป็นครับ เกิดได้ทั้งคู่ แต่ปัญหามันอยู่ที่ตอนกำจัดตะกรันมากกว่า
ยังไงคะ
คือการล้างตะกรันหรือ descaling เนี่ยเรามักจะต้องใช้น้ำยาที่เป็นกรดอ่อนๆ ใช่ไหมครับ เช่นกรดซิตริก หรือน้ำยาเฉพาะทาง ซึ่งสแตนเลสเนี่ยมันทนทานต่อกรดพวกนี้ได้ดีกว่าทองแดงมาก
อ๋อ เข้าใจละ คือล้างง่ายกว่าว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ล้างได้บ่อยกว่า หรือใช้น้ำยาที่แรงกว่าได้ โดยที่ตัวหม้อต้มไม่ค่อยเสียหายทำให้การบำรุงรักษาในระยะยาวอาจจะง่ายกว่า แล้วก็ลดความกังวลเรื่องสารตะกั่วปนเปื้อนด้วย
สารตะกั่วมาจากไหนคะ
อาจจะมาจากพวกข้อต่อหรือจุดบัดกรีในระบบที่เป็นทองแดงหรือทองเหลืองรุ่นเก่าๆน่ะครับ แม้ปัจจุบันจะควบคุมกันเยอะแล้ว แต่สแตนเลสทั้งระบบก็จะตัดความกังวลตรงนี้ไปได้เลย
ทีนี้เรื่องราคาล่ะคะ เห็นข้อมูลบางทีก็บอกทองแดงแพงกว่า เพราะเป็นโลหะมีค่า บางทีก็บอกสแตนเลสแพงกว่า เพราะเป็นเทคโนโลยีใหม่ ตกลงยังไงกันแน่คะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือราคาซื้อเริ่มต้นเนี่ยมันผันผวนได้ครับ ราคาทองแดงในตลาดโลกก็มีผล แต่ถ้าจะให้มองภาพรวมจริงๆเนี่ยผมอยากให้มองเป็นต้นทุนรวมระยะยาวหรือ total cost of ownership มากกว่า
ต้นทุนรวมระยะยาว
ครับ คือไม่ใช่แค่ราคาซื้อเครื่องตอนแรก แต่รวมถึงค่าบำรุงรักษา ค่าซ่อม ค่าเสียโอกาสตอนเครื่องใช้งานไม่ได้อะไรพวกนี้ด้วย สแตนเลสเนี่ยตอนซื้ออาจจะแพงกว่านิดหน่อยในบางรุ่น แต่ระยะยาวค่าดูแลรักษาอาจจะต่ำกว่า เพราะมันทนกว่า ล้างตะกรันง่ายกว่าอย่างที่บอกไป
อ๋อ เหมือนกับว่าจ่ายแพงกว่าตอนแรก แต่สบายกว่าที่หลัง
ประมาณนั้นครับ เป็นเหมือนคำถามว่าจะยอมจ่ายแพงกว่าวันนี้ หรือจะค่อยๆ จ่ายค่าดูแลรักษาไปเรื่อยๆ ในอนาคต ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับแผนธุรกิจของแต่ละร้านด้วย
เข้าใจเลยค่ะ น่าคิดมาก แล้วอีกเรื่องที่คนมักจะพูดถึงกันคือเรื่องรสชาติกาแฟค่ะ มีความกังวลว่าใช้หม้อต้มทองแดงแล้ว กาแฟอาจจะติดรสโลหะได้จริงไหมคะ
เรื่องรสโลหะเป็นข้อกังวลที่เคยมีอยู่จริงครับ โดยเฉพาะกับหม้อต้มทองแดงรุ่นเก่ามากๆ ที่อาจจะไม่ได้มีการเคลือบผิวภายใน หรือดูแลรักษาไม่ดีพอ แต่ในปัจจุบันหม้อต้มทองแดงคุณภาพดีส่วนใหญ่เนี่ยเขามักจะมีการเคลือบผิวภายในด้วยวัสดุอื่น หรือถ้าเราดูแลรักษาดี ล้างตะกรันสม่ำเสมอ ผลกระทบต่อรสชาติมันน้อยมากนะครับ คืออาจจะมีปัจจัยอื่น เช่น คุณภาพเมล็ดกาแฟ หรือคุณภาพน้ำที่ใช้มีผลต่อรสชาติมากกว่าด้วยซ้ำ
แล้วสแตนเลสนะคะ
สแตนเลสโดยธรรมชาติแล้วจะมีความเป็นกลางทางรสชาติมากกว่า คือมันไม่ทำปฏิกิริยากับกาแฟหรือน้ำเท่าทองแดง แต่ก็อย่างที่บอกครับ ไม่ได้หมายความว่าทองแดงจะทำให้กาแฟไม่อร่อยเสมอไป มันอยู่ที่การออกแบบและการดูแลรักษาด้วย
สรุปแล้วการดูแลรักษาดูจะเป็นจุดที่ต่างกันค่อนข้างชัดเจน ความท้าทายหลักๆ ของทองแดงในการดูแลคืออะไรคะ
หลักๆ ก็คือความไวต่อการกัดกร่อนนี่แหละครับ โดยเฉพาะจากกรดที่เราใช้ล้างตะกรัน การล้างบ่อยๆ หรือใช้น้ำยาที่ไม่เหมาะสม อาจจะทำให้เนื้อทองแดงมันบางลงเรื่อยๆ ได้
อืม แล้วถ้าไม่ล้างก็เป็นตะกรันอีก
ใช่ครับ แล้วบางทีการล้างเองอาจจะล้างไม่ทั่วถึงตามซอกมุมต่างๆ ได้ ดังนั้นการป้องกันที่ดีที่สุดจริงๆ คือการควบคุมคุณภาพน้ำตั้งแต่ต้นทางเลยครับ
เช่น การใช้เครื่องกรองน้ำดีๆ หรือระบบทำน้ำอ่อน water softening
ถูกต้องครับ ลดแร่ธาตุในน้ำก่อนเข้าระบบจะช่วยยืดอายุหม้อต้มได้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุอะไรก็ตาม แล้วก็ควรจะมีการให้ช่างผู้ชำนาญเข้ามาตรวจสอบระบบใหญ่ ตรวจเช็คสภาพหม้อต้ม ล้างตะกรันแบบเต็มระบบอย่างน้อยปีละครั้งก็จะดีมากครับ
ฟังดูแล้วการจะเลือกว่าจะใช้หม้อต้มทองแดง หรือสเตนเลสสตีลเนี่ย มันไม่ใช่แค่ถามว่าอันไหนดีกว่ากันแบบง่ายๆสินะคะ
ถูกต้องเลยครับ มันไม่ใช่คำตอบแบบขาวกับดำ คือมันเป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์มากกว่า หัวใจสำคัญมันไม่ใช่แค่ท่องว่า ทองแดงร้อนเร็ว สเตนเลสทนทานแค่นั้น แต่มันคือการเลือกวัสดุให้มันสอดคล้องกับรูปแบบการใช้งาน งบประมาณ แล้วก็ปรัชญาของร้านหรือการออกแบบเครื่องนั้นๆ ด้วย
พอจะขยายความได้ไหมคะว่าสอดคล้องกันยังไง
ได้ครับ อย่างเช่น ร้านที่เน้นปริมาณการชงสูงสุดต่อชั่วโมง ต้องการความเร็ว ต้องการอัตราการฟื้นตัวของอุณหภูมิที่เร็วที่สุด อาจจะมองว่าข้อดีของทองแดงตรงนี้มันคุ้มค่าพอที่จะยอมรับภาระหรือค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่อาจจะสูงกว่า
ค่ะ เข้าใจค่ะ
ในขณะที่ร้านที่อาจจะไม่ได้ต้องการปริมาณชงสูงขนาดนั้น หรือเน้นความคุ้มค่าระยะยาวมากกว่า ลดปัญหาจุกจิกในการดูแลรักษา หรือมีงบประมาณจำกัด ก็อาจจะเลือกสแตนเลสที่ทนทานกว่า ดูแลง่ายกว่า โดยวางใจให้ระบบ พี ไอ ดี จัดการเรื่องความเสถียรของอุณหภูมิเป็นหลักไป
เป็นมุมมองที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่ได้มีคำตอบตายตัวจริง ๆ ว่าอะไรดีที่สุด
มันคือการ trade off ครับ เลือกว่าเราให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากัน
สุดท้ายนี้อยากจะชวนคิดกันต่อค่ะ นอกเหนือจากเรื่องประสิทธิภาพ ต้นทุน หรือการดูแลรักษาที่เราคุยกันมาแล้วเนี่ย ในอนาคตมีปัจจัยอะไรอีกบ้างที่อาจจะเข้ามามีบทบาทในการเลือกวัสดุหม้อต้มเครื่องชงกาแฟคะ อย่างเช่น นวัตกรรมวัสดุใหม่ๆ หรือกระแสเรื่องความยั่งยืน สิ่งแวดล้อมอะไรแบบนี้ค่ะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ ผมว่ามีความเป็นไปได้สูงเลยที่เราจะได้เห็นวัสดุใหม่ ๆ เข้ามา หรือการเคลือบผิวแบบใหม่ ๆ ที่อาจจะรวมข้อดีของทั้งทองแดงและสเตนเลสไว้ด้วยกัน ส่วนเรื่องความยั่งยืนก็น่าคิดครับ กระบวนการผลิต การรีไซเคิล พลังงานที่ใช้อาจจะเป็นปัจจัยที่คนให้ความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ในการเลือกซื้อเครื่องชงกาแฟในอนาคตครับ
น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกในวันนี้มากเลยนะคะ
ยินดีครับ